สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาเล่นเกมลากเส้นจับคู่นะครับก็ตอนนี้นะครับก็เห็นนะครับที่คนในทำ TikTok นะครับแล้วก็มีบางคนทำไม่ได้นะครับกติกานะครับก็คือเอาหนึ่งมาตรงกับหนึ่งนะครับสอง สอง สาม สาม สี่ สี่กับห้ากับห้านะครับสาเหตุที่เขาทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีการนี้ครับเขาเริ่มต้นจากหนึ่งก่อนนะครับเขาจะไล่จากหนึ่งไปหนึ่งนะครับ อ่ะเห็นไหมหนึ่งไปหนึ่งคราวนี้ครับสองนะครับก็จะมาสอง อ่ะสามก็จะมาสาม อ้าวคราวนี้เห็นไหมครับสี่ตึ๊ดนะครับมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกชนนะครับเพราะกติกาของเรานะครับคือว่าห้ามตัดเส้นนะครับมันก็ต้องถูกตัดเส้นออกมาเพื่อโยงไปสี่ดังนั้นเขาจะทำไม่ได้นะครับเฉลยของเกมเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือนะครับเราต้องทำนะครับจากเลขท้ายมาก่อนนะครับก็คือจากเบอร์ห้ามาก่อนนะครับเบอร์ห้านะครับเราก็จะอ้อมขึ้นมานะครับห้าอ้อมเหนือสี่ขึ้นมานะครับปุ๊บลงมาอย่างนี้ตึ๊ดอ่าแล้วคราวนี้นะครับเบอร์สี่ก็ลงมาเบอร์สี่โดยตรง คราวนี้นะครับเราก็มาเริ่มนะครับที่เบอร์สองนะครับเบอร์สองก็ปึ๊บโค้งออกมานะครับ นี่จ้าโค้งมาตึ๊ดตึ๊ด ลงสองครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก็โค้งมาหนึ่งนะครับ อ่ะคราวนี้เบอร์สามหลายคนว่าพี่อั้นอ่ะเบอร์สามมันโค้งถ้าเกิดว่าโค้งเนี้ยมันก็จะติดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเรานะครับใช้วิธีการเบอร์สามโค้งอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ นี่จ้ามาด้านนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีช่องว่างระหว่างนี้อยู่นะครับอย่าพยายามให้โดนนะครับตึ๊ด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 นี่เห็นไหมช่องห้าเนี่ยข้างห้าตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราใช้แผ่นใหญ่นี่เห็นไหมเราก็ลอกมาได้แล้วปุ๊บ นี่ครับแค่นี้แหละครับก็คือเฉลยของเกมเกมนี้นะครับโอเคครับเราจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ